แป๊บหนึ่ง อ่ะเนี่ยนะตลับหมึกออกมาแล้วนะครับ ที่ผมสอนไปหลายเครื่องเจออาการอย่างนี้นะครับคือสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาตอบเพื่อนๆนะครับที่ถามผมมาว่าวิธีเปลี่ยนตลับหมึกนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมสอนเปลี่ยนตลับหมึกไปแล้วเพื่อนๆลองไปทำตามแต่เวลาเปิดฝามาปุ๊บตลับหมึกมันไม่วิ่งออกมาตรงกลางนะครับมันวิ่งไปแล้วกลับเลย อ่าแล้วเครื่องก็ไม่ได้มีโค้ดไม่ได้มีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอ่ะมาดูกันนี่นะ ผมเปิดนะ เปิดเครื่องก่อน เนี่ยเปิดเครื่องแล้ว ให้เครื่องทำงานแป๊บหนึ่ง มาดู นะเห็นไหมตลับหมึกมันวิ่งออกมาเลย นิ่งนะครับ ที่มันต้องวิ่ง วิ่งไปวิ่งกลับหรือบางคนบอกช่วงเปิดเครื่องใหม่ใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ปิดก่อน อ่ามันก็วิ่งปกตินะเปิดเครื่องใหม่ อย่างเงี้ยเราบอกให้ดึงปลั๊กเลย อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดูดูในรูมัน ในรูตรงนี้นะครับอันนี้คือผมทำตัวอย่างนะบางทีเขาก็ไม่ได้ยัดเยอะขนาดนี้เขายัดนิดเดียว บางทีเขา test อ่ะเขาอยากเห็นตลับหมึกนะครับเราเราสั่งเครื่องปริ้นบางทีปริ้นมาจากทางไอ้พวกช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยบางทีเขาจะเปิดฝาอย่างเงี้ยแล้ว test ใช่ไหมครับเพื่อให้ตลับหมึกมันเปิดฝาแล้วมันไม่มาอยู่ตรงกลางเขาหาระยัดไปในรูหรือแม้กระทั่งเราใช้ไปนานๆอาจจะมีเศษอะไรตกยัดไปในรูนะครับทำให้ตัวเดือยอ่ะสลักตรงเนี้ย การสั่งงานตรงนี้นะครับว่ามันปิดเครื่องอยู่เงี้ยมันทำงาน อ่าเราก็แงะออก หาอะไรแงะออกนะครับ อันนี้ที่ดูแน่นๆเพราะว่าผมอัดเข้าไปเยอะนะครับ บางทีที่ผมเจออยู่นะครับลูกที่ลูกค้าถ่ายรูปมาให้ดูก็นิดเดียวอ่ะให้มันสลักมันยุบเข้าไปอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ละ นี่นะครับดึงออก เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง อ่ะเนี่ยนะตลับหมึกออกมาแล้วนะครับ ที่ผมสอนไปหลายเครื่องเจออาการอย่างนี้นะครับคือตัวเนี้ยเดือยตัวเนี้ยอาจจะมีอะไรตกเข้าไปอยู่นะครับ ตกเข้าไปตรงนี้ทำให้ตลับหมึกไม่วิ่งออกมาตรงกลางหรือบางทีวิ่งมาปุ๊บชนแล้วก็วิ่งกลับเข้าขวาเลย อาการก็จะประมาณนี้นะครับนี่วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับโดยที่ไม่มีโค้ดโชว์ไม่มีอะไรนะครับทุกอย่างปกติหมดแต่เปิดฝาตลับหมึกไม่วิ่งออกมาให้เราเปลี่ยนนะครับพอดีวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนตลับหมึกนะลองมาทำให้ดูนะครับ พอหลายๆคนผมสอนเปลี่ยนตลับหมึกไปแล้วคลิปก่อนนะครับคลิปก่อนหน้านี้ สอนเปลี่ยนตลับหมึกแต่บอกเปิดและไม่สามารถทำได้ ลองดูนะครับ นะครับดูนะผมจะกดสลักเข้าไป มันก็จะแข็งนิดเนี่ยกดเข้ามานิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะตลับหมึกก็วิ่งกลับมาแล้ว คนบางคนเจออาการอย่างเงี้ยนะครับ วิ่งออกมาซ้ายปุ๊บแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปขวา เขาสลับนี่ตัวนี้สลักนะครับ มันยุบเข้าไป สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ